ยโตหังภักิมีอริยยะชาติยะชาโตนาพิชานามิสันจิตจปานังชีวิตาวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสทิเตหตุโสติขภัสสะยโตหังภักิมีอริยยะชาติยะชาโตนาพิชานามิสันจิตจปานังชีวิตาวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสทิเตหตุโสติขภัสสะ ยโตหังภัิณีอริยยะชาติยาชาโตนาพิชานามิสันจิตจปานังชีวิตาวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตหตุโสติขภัสตายะโตหังภัิณีอริยยะชาติยะชาโตนาพิชานามิสันจิตจปานังชีวิตาวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตหตุโสติขภัสตา ยะโตหังภัิมีอริยยะชาติยาชาโตนาพิชานามิสันจิตจะปานังชีวิตาวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตหตุโสติขภัสสายะโตหังภัิมีอริยยะชาติยาชาโตนาพิชานามิสันจิตจะปานังชีวิตาวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตหตุโสติขภัสสา ยะโตหังพัชินีอริยยะชาติยะชาโตนาพิชานามิสันจิตจัปปานังชีวิตาวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตหตุโสติขภัสสะยโตหังพัชินีอริยยะชาติยะชาโตนาพิชานามิสันจิตจัปปานังชีวิตาวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตหตุโสติขภัสสะ ยโตหังภักิมีอริยยะชาติยะชาโตนาพิชานามีสันจิตจปานังชีวิตาวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตหตุโสติขภัสสะยโตหังภักิมีอริยยะชาติยะชาโตนาพิชานามีสันจิตจปานังชีวิตาวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตหตุโสติขภัสสะ